สวัสดีค่ะ พิมพ์มาวัดที่แปดนะคะ
ครูนี่ ค่ะ
วัด อ่า พิพิธภัณฑ์ หลวงปู่ ฟั่นค่ะ เป็นวัดที่แปด มากับแม่จำลองใช่ไหมแม่ วัดที่แปดใช่ไหมแดดก็แดดใช่ไหมคะ
วัดที่แปด
วัดที่แปดแดดมากๆค่ะ
ไปกินกาแฟมา
จ้ะ ตอนนี้
กาแฟมา
เราก็จะ
สวัสดีค่ะคุณยาย
กาแฟ นี่ค่ะ นี่ก็ ดีพิพิธภัณฑ์นะคะ เห็นไหมคะ นี่เป็นวัดที่แปดนะคะ วัดที่แปดของพิมพ์ค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ค่ะ พิพิธภัณฑ์หลวงปู่ฟั่นนะคะ เจดีย์สวยมากค่ะ งดงามนะคะ งดงามสวยมากเลยนะคะ มีที่ขายของด้วยนะคะ นี่ป้าลองก็กำลังซื้อกาแฟ เอฟ ซี ป้าลองก็กำลังถาม
นี่ไปใส่ปลา อาหารปลา
ยายเอาอะไร
เนี่ยพี่ติ๋วกำลังซื้อกาแฟกาแฟดำเย็นน่ะ
อ้าวเสร็จเสร็จ เสร็จแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรนี่
ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ
ไม่ใส่ค่ะ
ไม่ใส่ค่ะ
ใส่นมด้วยเหรอ
ไม่ไม่ใส่อะไรเลย
ไม่อันอันนี้ อันนี้ของเขาค่ะ
เนี่ยไม่ได้ใส่อะไรเลย แต่แต่เหมือนใส่นมเนาะ
ใส่แก้วใช่ไหมพี่
ใส่แก้วค่ะ
นี่ค่ะพี่สาวคนสวย ใส่แก้ว
ใส่แก้ว
มีการมีมุกด้วยนะคะ
นะ ใส่แก้วนะคะ เพลงจะหลุด
วัดที่แปดแล้วเนาะ
นี่เอาไป
ชู่ชู่จ้ะ
เอาไป ปลาไปทำบุญให้ปลากิน
ให้ปลาใช่ไหมคะ
อ่ะ
ยายอันนั้น
อืม
หมดแล้ว
ถามคุณยายอะไร
เอาลูกค่ะ อ้าวแถมให้อีกทำบุญ
แก้วสวยจัง
ไม่เป็นไรยาย
ค่ะไม่เป็นไรเราเอามาเยอะค่ะ
อืม
ทำบุญทำบุญนะคะอันนี้ใส่ใส่นม
พอแล้วนี่นะ อ่า
อยากถามแก
พอแล้ว
ยายเอาอะไรคะ
เอากาแฟยังไง
เข้มข้นหวานมันหรือหวานน้อย
เข้มข้นหวานมันค่ะของแม่
จ้ะ เอาไว้ตรงนี้แหละค่ะ
มีนมสดหรือเปล่าคะ
ขอบคุณค่ะ
เอาเอาพี่เอาลาค่ะ
ยายมันเยอะเกินไปเนี่ย
เป็นไรหรอกค่ะเอาไปเลี้ยงเลยค่ะ
เอามาเลยแม่หนูจะเลี้ยง
ไม่เยอะหรอกค่ะยายก็ชอบทำบุญ
แม่จำลองซื้อ
อ่าไปแช่ทำ
ทำบุญซื้ออาหารปลานะคะ
อาหารปลาค่ะ
อ่าดีไหมคะ
ก็เลยเร็วมากค่ะ
ถามแม่จำลองว่าวันนี้มีความสุขไหมที่มาทำบุญเก้าวัดเนี่ย
คุณค่ะ
ค่ะ
เนาะมีความสุขเนาะแม่บอกมีความสุขแต่กูร้อนแม่บอก
ขอบคุณมากค่ะ อากาศร้อนเนาะ
ร้อนค่ะวันนี้นะตับแตกเลย
นี่ค่ะมาซื้อกาแฟกับแม่
นี่นี่ค่ะ
นะคะนี่ค่ะกาแฟ
ร้อนตับแตกเลย
กาแฟสวยจังเลยแก้ว
ไม่สวยไม่สู้คนนะ
ค่ะไหน ขอบคุณค่ะ
กาแฟสวยจริง
ไหนแก้ว
แก้วว่าสวย
เข้มข้นหวานมัน
ร้อนมากค่ะ ร้อน
อะไร
ค่ะของพิมพ์เนี่ย ร้อนมากเลยค่ะ พากันหัวฟูหัวฟูค่ะ
เห็นแต่ใน
ในทีวี
ไม่ใช่ใน
YouTube
YouTube
ทีวีเขาไม่ดูแล้ว ดู
ก็ดูก็ดูตลอดละค่ะ
ทีวีนะ
ดูข่าวคราวต่างๆนู่นนี่นั่น
อ่า เดินเข้าไปไกลอยู่บ่นี่
อืม
บอกไก่ปันไดค่ะ
เป็นลมพอดี
มองสูงๆนะบ่
ค่ะ เจดีค่ะ
สวยไหมคะ เจดีย์นี่ค่ะ คือวัดที่แปดแล้วนะคะ
เป็นอะไรเพิ่นละลืออยู่บ่อัน
ลือจิดาเขาบ่ได้ลือ
อัน อันอัน
นะ
สรุปแล้วคือไม่ลื้อเนาะ
สวยนะคะ
โอ้
เจดีย์หลวงปู่ฝั้นพิพิธภัณฑ์
ว่าเราพากันไปคารวะอยู่
อันนั้น
หลวงปู่
เด้อ
ใช่ใช่กาแฟอยู่บ่
ฝั้นค่ะ ค่ะ
กาแฟค่ะ
สวยมากค่ะ แต่มันร้อนมากก็จะเดินขึ้นไปอาจจะไม่ได้ถ่ายนะคะ
เพิ่งเคยเห็นยาวๆอยู่
เพราะว่าแบตจะหมดแล้ว เอาเก็บไว้
เอาเอาใส่
ดูช่องที่เก้า อันดับที่เก้า
เดี๋ยวกินก่อน
นี่เป็นอันดับที่แปดนะคะ ของการเดินสายทำบุญในวันนี้ค่ะ สวยมากค่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน
ค่ะรอแป๊บนึงค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะคะ สวัสดีค่ะ